ดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย ผมอยู่กับผมกับ วิกกี้ครับ ก็อยู่ในเกม piggy ก็ดีใช่ piggy ครับนะ เมื่อกี้พูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โห เราต้องกระโดดแล้วไม่ไหวแล้วกระโดดเลย เอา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 เฮ้ยติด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  เอาเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยติดติดเลยติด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  ช่วยด้วยซีซีช่วยด้วยจะติดอ้าวหลุดเลย What What เกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆติดเฉย ตายเลย ว้า ก็โอ้ย โอ้ย กี น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากเปปป้าพีกเอง piggy กันไหม อีเศร้าเศร้าเศร้าก็ต้องเศร้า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 ก็ต้องเศร้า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 อีก รอเรามาแล้วก็ต้องรอเข้ามานะ โอเคแบบ ไม่ช่วงแบบว่าต้องเศร้าเศร้าเศร้าก็ต้องเศร้าอีกเศร้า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  ต้องกรับ เอ้ยเพื่อนโอ้ไม่ ตอนนี้เหลือแค่สองคนแล้วครับ ไปสิเพื่อนไปสิไปสิ เราจะได้ตายเร็วๆนี้แหละ ตายเลย หนึ่ง เอ้ยเบคอนเบคอนเบคอนเป็นไร เอามาอยู่นี่ได้ไงอะเบคอน เดี๋ยวเบคอนมาอยู่นี่ได้ไงอะ เบคอน เวลาแค่หมดจะหมดแล้วแล้วเราจะซีดี piggy piggy อ้าวแล้วเบคอนมาอยู่นี่ได้ไงอะ ไอเดี๋ยวเบคอนมาอยู่นี่ได้ไง เนี่ยมันมาติดอยู่เนี่ย ออก game over เลย game over เย้ เนี่ยผมเหมือนเตี้ยๆลงอะเหมือนเด็กเลย ครับ ไม่ใช่เต้นนี้ดีกว่า โมโต ที่ โอ้อยากจะเล่นเป็น piggy พร้อม ready go ทำไมผมเดินช้าจังกันเนี่ย ซึ่งตัวละครที่ผมเล่นนั้นก็ต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นนะเพราะผมชอบเล่นผู้หญิงมาก แต่ว่าในการ์ตูนผมจะใช้เป็นผู้ชายครับเพราะว่าเสียงผู้หญิงมันทำยากครับ นี่ไม่เหลืออะไรให้ฉันเลย ไม่เหลืออะไรให้กูเลยเหรอ ไปหาของจากตรงนี้ก็ได้ ซึ่งมันจะมี Easter egg อันหนึ่งครับที่อยู่ตรงนี้ เราจะเห็นเงาบันนี่ไหมครับ มันก็ไอเงาบันนี่นั้นน่าจะเป็น Easter egg อันหนึ่งค่ะ ให้แครอทซิสนี่ไงแครอทแครอทเอาไปเลยแครอทเออเดี๋ยวคนเต้นเต้นได้แครอทไปไปไปเอาไปให้ไปเอาไปเลยแครอทเอาไปเลยซิซี่แล้วผมจะเดินเข้าไปใกล้ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวซิซี่เป็นม้าใช่เอ้ยไม่ใช่โพนี่เป็นม้าใช่ไหมเต็ม <laughs> อะไรอย่างนั้นอ่ะไปจากบ้านมันอยู่ไปจากบ้านมันออกออกพอแค่นี้ครับนะมาเลย